บทที่ 6 การถูกปฏิเสธนายท่านยิ้มอย่างพอใจและก้มลงดึงถังซานขึ้นมาเจ้าเด็กโง่ทำไมเจ้าต้องคุกเข่าเมื่อเจ้าเป็นครูเจ้าไม่รู้หรือว่านี่เป็นมารยาทของกษัตริย์เท่านั้นและพ่อแม่ใช่ไหมแค่โค้งคำนับ นิสัยของ douluo dalu แตกต่างจากชีวิตแรกของถังซานอย่างชัดเจนแต่ถังซานไม่คิดว่าเขาสุภาพเกินไปและพูดอย่างเคร่งขรึมเป็นครูหนึ่งวันเป็นพ่อเพื่อชีวิตเจ้าควรถูกข้ากราบ อาจารย์มองถังซานด้วยใบหน้าที่สะเทือนใจอาจารย์หนึ่งวันพ่อตลอดชีวิตดีๆดูเหมือนว่าข้าเลือกไม่ผิด จากนั้นอาจารย์มองไปที่โมไบที่อยู่ด้านข้างอัญประกาศคู่จุดๆอัญประกาศคู่ โมไปทำราวกับว่าเขาไม่เห็นและขอให้เขาคุกเข่าลงเป็นไปไม่ได้ เมื่อเห็นสิ่งนี้นายท่านขมวดคิ้วเล็กน้อยแม้ว่าโมไปจะปฏิเสธที่จะทำตามการคุกเข่าและคำนับของถังซานแต่ก็ไม่เป็นไร เขาไม่ควรขอมันแต่ด้วยการเปรียบเทียบของถังซานนายท่านคิดว่าถังซานเป็นที่พอใจมากกว่าโดยธรรมชาติ นอกจากนี้เห็นได้ชัดว่าถังซานฉลาดกว่ามากรู้จักระมัดระวังตัวมากขึ้นและไม่เห็นด้วยที่จะเป็นลูกศิษย์ของเขาตั้งแต่แรก แบบนี้ฉันเดาไม่ผิดพวกคุณทุกคนนั้นมีวิญญาณแฝดแต่อาจารย์ไม่ได้รั้งรอแต่มองไปที่ถังซานและโมไปแล้วหัวเราะ การแสดงของถังซานในตอนนี้เห็นได้ชัดว่าเขาตกใจกับความรู้ของเขาและเขาก็มั่นใจ เขาต้องเดาได้อยู่แล้วดังนั้นตอนนี้จึงมีฉากขอองค์การคุกเข่าเพื่อฝึกหัด ครับอาจารย์ถังซานชำเลืองมองโมไปที่อยู่ข้างๆแล้วพยักหน้า พูดตามตรงเมื่อรู้ว่าโมไปเป็นจิตวิญญาณการต่อสู้ของย่าเงินสีน้ำเงินและเต็มไปด้วยพลังวิญญาณโดยกำเนิดถังซานรู้สึกประหลาดใจมากมีคนอย่างเขาจริงๆเมื่อได้ยินถังซานยอมรับอาจารย์ก็กำหมัดไว้ด้านหลังเขาเล็กน้อยจากนั้นจึงหันไปมองโมไป อาจารย์ผมไม่ใช่จิตวิญญาณการต่อสู้คู่ผมเป็นแค่จิตวิญญาณการต่อสู้ดวงเดียว เมื่อเห็นอาจารย์มองไปโมไปก็ส่ายหัวและบอกความจริง อะไรนะเป็นไปไม่ได้อาจารย์อุทานเมื่อได้ยินสิ่งนี้ดวงตาของเขาเต็มไปด้วยความไม่เชื่อ จากนั้นดูเหมือนอาจารย์จะคิดอะไรบางอย่างได้และมองโมไปอย่างเห็นด้วยคุณต้องการซ่อนความซุ่มซ่ามของคุณใช่ไหมการซ่อนความซุ่มซ่ามของคุณเป็นเรื่องดีแต่ไม่จำเป็นต้องซ่อนความซุ่มซ่ามเมื่อเผชิญหน้ากับอาจารย์ ไม่ฉันไม่มีวิญญาณแฝดจริงๆโมไบมองเข้าไปในดวงตาของอาจารย์แล้วส่ายหัวอย่างสงบอีกครั้ง เป็นไปไม่ได้ทฤษฎีของฉันไม่ผิดอัญเชิญจิตวิญญาณการต่อสู้ของคุณฉันจะดู อาจารย์ส่ายหัวเมื่อได้ยินสิ่งนี้และขอให้โมไบเรียกจิตวิญญาณการต่อสู้ของเขามาดู เขาต้องการดูว่าวิญญาณการต่อสู้ของโมไปกลายพันธุ์หรือไม่ถ้าไม่ก็ต้องเป็นวิญญาณการต่อสู้แฝดแต่โมไปไม่ต้องการยอมรับ ลันยินมีจิตวิญญาณมีชีวิตไม่รู้จบเมื่อได้ยินคำพูดของปรมาจารย์โมไบก็ไม่มีอะไรจะปฏิเสธดังนั้นเขาจึงยื่นมือออกไปและเรียกจิตวิญญาณการต่อสู้ของเขา จากนั้นวิญญาณการต่อสู้หญ้าเงินสีน้ำเงินธรรมดาก็ปรากฏขึ้นในฝ่ามือขวาของโมไบ นี่คือจิตวิญญาณการต่อสู้ของหญ้าสีเงินสีน้ำเงินธรรมดาไม่ใช่การกลายพันธุ์ จิตวิญญาณการต่อสู้หญ้าสีน้ำเงินธรรมดาที่มีพลังวิญญาณโดยกำเนิดเต็มรูปแบบไม่สามารถเทียบได้กับจิตวิญญาณการต่อสู้หญ้าสีน้ำเงินเงินธรรมดาโมไบถ้าคุณปฏิบัติต่อฉันในฐานะครูคุณไม่ควรซ่อนบางอย่างจากครู อาจารย์มองดูจิตวิญญาณการต่อสู้ของโมไบอย่างระมัดระวังแล้วสรุป และฉันก็มีข้อกำหนดสำหรับนักเรียนของฉันด้วยอย่างน้อยที่สุดฉันต้องซื่อสัตย์กับอาจารย์เพื่อที่ฉันจะได้ฝึกฝนจิตวิญญาณการต่อสู้ของคุณให้ดีขึ้น จากนั้นอาจารย์มองไปที่โมไปและพูดอย่างเคร่งขรึม เห็นได้ชัดว่านายท่านต้องการให้โมไปบอกความจริงด้วยการพูดแบบนี้แทนที่จะปิดบังต่อไปจากเขา แต่จริงๆแล้วฉันเป็นเพียงจิตวิญญาณการต่อสู้เดี่ยวไม่ใช่จิตวิญญาณการต่อสู้คู่ โมไปพูดไม่ออกถ้าเขาทำผิดพลาดเขาก็ทำผิดเขาต้องยอมรับหรือไม่ เมื่อมาถึงที่นี่โมไปมีลางสังหรณ์แล้วว่าความคิดของเขาที่จะเรียนรู้ความรู้จากปรมาจารย์อาจพังทลายลง แน่นอนหลังจากได้ยินว่าเขายังคงปฏิเสธที่จะยอมรับว่าเขาเป็นแฝดจิตวิญญาณอาจารย์ก็ดูหงุดหงิดในกรณีนี้เธอไม่ต้องเรียกฉันว่าอาจารย์ฉันจะไม่รับเธอเป็นลูกศิษย์ อาจารย์ฉันยังไม่ต้องการมันเห็นได้ชัดว่าฉันผิดและฉันต้องตำหนิมัน โมไปก็ตอบโดยตรงเช่นกันคุณเมื่อได้ยินคำพูดของโมไบอาจารย์รู้สึกผิดหวังอย่างมากเขาไม่คาดคิดว่าโมไบจะไม่เชื่อเขามากขนาดนี้ ไปกันเถอะฉันจะพาคุณไปรายงานตัวก่อนนายหน้าเข้มก็หันหลังกลับและจากไป คำพูดถูกพูดออกไปแล้วและเป็นไปไม่ได้ที่เขาจะเปลี่ยนกลับดังนั้นจึงเป็นการดีกว่าที่จะรับถังซานเป็นศิษย์เท่านั้น แม้ว่าจะเป็นเรื่องน่าเสียดายที่ต้องสูญเสียนักเรียนโมไบไปแต่อาจารย์ก็รู้สึกว่านักเรียนที่ไม่เชื่อในตัวเขานั้นไม่มีอยู่จริง มันเป็นแบบนี้ตั้งแต่แรกและในอนาคตเขาจะไม่เป็นนักเรียนที่เชื่อฟังอย่างแน่นอนดังนั้นมันจึงไม่เหมาะสำหรับเขาที่จะสอน นักเรียนของเขาต้องสามารถฟังทฤษฎีของเขาและยอมรับได้ ถังซานคุณลงทะเบียนที่นี่ด้วยตัวเองครูเหล่านี้จะบอกคุณว่าต้องทำอย่างไรฉันไปก่อนฉันจะไปหาคุณทีหลัง การลงทะเบียนที่นำถังซานและโมไปไปที่วิทยาลัยนอตติ้งหลังการรักษานายออกไปโดยตรง ฉันไม่ได้คุยกับโมไบอีกในระหว่างกระบวนการทั้งหมดเห็นได้ชัดว่าสิ่งที่ฉันพูดไปก่อนหน้านี้เป็นเรื่องจริงจังและฉันจะไม่ยอมรับโมไบเป็นนักเรียนของฉันอีก ครับอาจารย์ถังซานตอบอย่างเคารพคือโมไปแอบตะคอกใส่สิ่งนี้แต่เขาไม่สนใจเรื่องนี้ หากไม่มีคนขายเนื้อจางเขาจะไม่สามารถซื้อหมูได้ใช่ไหม ความรู้เกี่ยวกับโลกนี้ไม่สามารถหาได้จากปรมาจารย์และไม่สามารถหาได้จากที่อื่น พ่อหนุ่มคุณชื่อครูมาสเตอร์เหรอเขาไม่ใช่อาจารย์ของสถาบันเรา ผู้อำนวยการสถาบันที่รับผิดชอบการลงทะเบียนอดไม่ได้ที่จะพูดเมื่อเขาได้ยินคำพูดของถังซาน แต่เขาเป็นอาจารย์ของฉันถังซานกล่าวคุณบูชาปรมาจารย์ในฐานะอาจารย์หรือ ผู้อำนวยการสถาบันรู้สึกประหลาดใจแต่ส่ายหัวและไม่พูดอะไรหยิบใบรับรองของถังซานและโม่ไปและมองดูพวกเขา คุณทั้งคู่เกิดมาพร้อมกับพลังวิญญาณอูวุนทั้งคู่ต่างก็เป็นหญ้าสีเงินสีน้ำเงินน่าเสียดาย ผู้อำนวยการสถาบันรู้สึกตกใจในตอนแรกจากนั้นจึงรู้สึกเสียใจ นี่คือสิ่งของของคุณและทางวิทยาลัยแจกจ่ายให้ฟรีคุณอาศัยอยู่ที่ห้อง7ของอาคารหอพักและอาจารย์ที่ดูแลที่นั่นจะจัดให้คุณทำงานเป็นนักเรียนนอกเวลาไป หลังจากลงทะเบียนโมไบและถังซานทุกคนเครื่องแบบของ Notting College ออกให้โดยตรง หลังจากนั้นโมไบและถังซานไปที่หอพักด้วยกัน คุณไม่ใช่วิญญาณแฝดจริงๆเหรอถังซานอดไม่ได้ที่จะถามโมไประหว่างทาง ไม่ฉันเป็นแค่วิญญาณตัวเดียวจริงๆโมไปส่ายหัวและไม่ได้ถามถังซานว่าจริงหรือไม่ เพราะเขารู้ไม่จำเป็นต้องถามถังซานเงียบไปเมื่อเขาได้ยินคำพูดนั้น เขาไม่รู้ว่าสิ่งที่โมไปพูดนั้นจริงหรือไม่แต่เขารู้ว่าตอนนี้โมไปต้องรู้แล้วว่าเขามีพลังวิญญาณคู่แฝด บทที่7เสี่ยวหอวู่อย่างไรก็ตามถังซานไม่ได้ขอให้โมไปซ่อนมันไว้ให้เขาในท้ายที่สุด เพราะเขารู้สึกว่าแม้เขาไม่บอกโมไปก็จะช่วยเขาซ่อนมัน เนื่องจากโมไบต้องการซ่อนจิตวิญญาณการต่อสู้คู่ของเขาเขาจะไม่เปิดเผยเขาอย่างแน่นอนมิฉะนั้นเขาอาจเปิดเผยตัวเองด้วย ใช่แม้ว่าโมไปยังคงยืนยันว่าเขาไม่ใช่วิญญาณฝาแฝดแต่ถังซานเชื่อในวิจารณญาณของปรมาจารย์การศึกษาของเขาไม่ใช่ของปลอมแต่เขาศึกษาพวกมันตามความเป็นจริง จากนั้นโมไบก็เหมือนกับเขาที่มีจิตวิญญาณการต่อสู้คู่ ด้วยเหตุผลบางอย่างโมไบไม่ต้องการยอมรับมันกล่าวคือโมไบไม่รู้ว่าถังซานกำลังคิดอะไรอยู่มิฉะนั้นเขาจะบ่นเกี่ยวกับเขาอีก การวิจัยที่เป็นจริงคืออะไรคุณเห็นมันคุณเชื่อสิ่งที่ผู้คนบอกคุณหรือไม่ จุดๆหลังจากมาถึงกิจในอาคารหอพักฉากในหนังสือต้นฉบับก็ปรากฏขึ้นอีกครั้ง ถังซานถูกซุ่มโจมตีทันทีที่เขาเปิดประตูจากนั้นหวังเซิงที่ซุ่มโจมตีก็พ่ายแพ้ให้กับถังซานอย่างง่ายดาย โมไบเฝ้าดูการโจมตีของถังซานอย่างเงียบๆที่ด้านข้างสังเกตความแข็งแกร่งของเขา คุณไม่สามารถบอกแบบนี้ได้คุณต้องต่อสู้เพื่อให้รู้ว่าใครแข็งแกร่งกว่ากัน โมไปแอบพูดในใจถังซานยังคงแข็งแกร่งมากด้วยความแข็งแกร่งเช่นนี้ด้วยอายุเท่านี้ แน่นอนโมไบไม่คิดว่าเขาอ่อนแอกว่าถังซานคุณเป็นใครทำไมคุณถึงลอบโจมตีฉัน ถังซานมองไปที่หวังเซิงและถามขอบคุณสำหรับความเมตตาของคุณฉันเป็นหัวหน้าของกิจแต่ตอนนี้คุณเอาชนะฉันได้แล้วคุณจะเป็นหัวหน้าของกิจของเราในอนาคต แวงเฉิงอธิบายอย่างรวดเร็วและพูดถึงกฎของกิจของพวกเขา และถ้าคุณคิดว่าคุณแข็งแกร่งกว่าเขาคุณสามารถท้าทายเขาได้ใครก็ตามที่ชนะจะได้เป็นเจ้านายของกิจ หลังจากอธิบายกฎของกิจแล้วแวงเฉิงก็มองไปที่โมไบอีกครั้งและพูด คุณกำลังพูดถึงอะไรขอโทษนะนี่คือกิจหรือไม่ แต่ก่อนที่โมไบจะทันได้ตอบเสียงของเด็กสาวแสนหวานก็ดังขึ้นจากประตูของกิจ ทุกคนหันศีรษะของพวกเขาเพียงเพื่อจะพบว่ามีเด็กผู้หญิงสีชมพูเดินเข้ามาที่ประตูพร้อมกับหูกระต่ายคู่หนึ่งบนหัวของเธอเธอดูน่ารักมาก เมื่อเห็นรูปลักษณ์ของเสี่ยวหอวู่ทุกคนตกตะลึงราวกับว่าพวกเขาไม่เคยเห็นผู้หญิงน่ารักคนนี้มาก่อนโดยเฉพาะถังซานที่ตกตะลึงอย่างสิ้นเชิง แม้แต่โมไบก็อดไม่ได้ที่จะมองอีกครั้งน่ารักจริงๆอนาคตถ้ามีลูกสาวโตมาจะน่ารักขนาดนี้ คุณเป็นอะไรหรือเปล่าใช่กิจคนนี้หรือเปล่า เสี่ยวหอวู่ยิ้มเมื่อเห็นทุกคนจ้องมองมาที่เธออย่างว่างเปล่า เมื่อเขาเหลือบมองไปที่ร่างของโมไบก็มีประกายแปลกๆในดวงตาของเขาวิธีที่ชายคนนี้มองเธอนั้นดูแตกต่างออกไปเล็กน้อยคล้ายกับวิธีที่ผู้ใหญ่ภายนอกมองเธอเมื่อพวกเขาเห็นเธอ นี่คือกิจคุณเป็นนักศึกษาฝึกงานใหม่ในปีนี้ด้วยหรือไม่ ฉันไม่ได้คาดหวังว่าจะได้เห็นนักศึกษาฝึกงานในปีที่แล้วแต่พวกเขา3คนมาที่นี่พร้อมกันในปีนี้ ถังซานมียังไม่ได้เป็นหัวหน้าของกิจอย่างเป็นทางการชางหวังเฉิงยืนขึ้นและแนะนำให้รู้จักกับเซี่ยว WU ฉันชื่อเสี่ยวหอวู่และนักเต้นเป็นนักศึกษาฝึกงานในปีนี้ พวกคุณกำลังพูดถึงอะไรกันตอนนี้ใครที่แข็งแกร่งกว่าสามารถเป็นเจ้านายของกิจได้ เสี่ยวหอวู่พยักหน้าเขาพยักหน้าและแล้วถามคำถามต่อไปอย่างอยากรู้อยากเห็น ใช่ถูกต้องตอนนี้เขาเอาชนะฉันแต่ตอนนี้มีพวกคุณ3คนพร้อมกันมันขึ้นอยู่กับว่าใครในพวกคุณที่สามารถเอาชนะเขาได้ ผู้ที่แข็งแกร่งที่สุดในท้ายที่สุดคือเจ้านายของกิจของเรา แวงเฉิงพยักหน้าอีกครั้งหลังจากได้ยินสิ่งนี้จากนั้นจึงอธิบายต่อ นั่นแหละฉันรู้แล้วดูเหมือนจะสนุกทีเดียวเสี่ยวหอวู่กระพริบตาโตเมื่อได้ยินคำนั้นแสดงความกระตือรือร้นจากนั้นจึงพูดด้วยรอยยิ้ม หลังจากพูดจบเสี่ยวหอวู่ก็เดินตรงไปข้างหน้าถังซานที่ได้สติคุณชื่ออะไรเพื่อตัดสินว่าใครเป็นเจ้านายของกิจมาต่อสู้กันเถอะ แล้วคุณชื่ออะไรคุณต้องการต่อสู้ด้วยกันหรือไม่ จากนั้นเสี่ยวหอวู่ก็หันไปหาโมไปและพูดว่า โมไบลืมไปเลยพวกเจ้าสองคนต่อสู้กันใครก็ตามที่ชนะจะได้เป็นหัวหน้าของกิชชี ในฐานะนักฆ่าสิ่งที่สำคัญที่สุดคือการเรียนรู้ที่จะซ่อนตัวเองดังนั้นโมไบจึงปฏิเสธโดยตรง แน่นอนสิ่งที่สำคัญที่สุดคือเพราะโมไบรู้ว่าเซียว WU จะชนะในที่สุด ปล่อยให้สาวน้อยน่ารักเป็นหัวหน้าบ้านสนุกกว่าไม่ใช่เหรอ ถ้าถังซานเป็นหัวหน้าบ้านโมไปจะต้องเปลี่ยนวิธีซ่อนตัว ฤาษีใหญ่ซ่อนตัวอยู่ในบ้านบ้านยาวของบ้านพอได้แล้วเสี่ยวหอวู่ดูผิดหวังเล็กน้อยเมื่อได้ยินสิ่งนี้ ฉันไม่รู้ว่าทำไมอาจเป็นเพราะมีคนให้เอาชนะน้อยกว่าหนึ่งคน ถังซานมาเปรียบเทียบกันเถอะหลังจากนั้นเสี่ยวหอวู่พูดกับถังซานอย่างตื่นเต้น เอาละคุณต้องระวังถังซานเห็นด้วยเมื่อเห็นสิ่งนี้ การต่อสู้ที่ยอดเยี่ยมเกิดขึ้นทันทีปังปังปัง ไม่ว่าจะเป็นถังซานหรือเซียวหอวู่พวกเขาต่างก็แสดงความแข็งแกร่งที่ไม่ควรมีในวัยเดียวกันเล่นได้ยอดเยี่ยมมาก สาวน้อยคนนี้คือใครถังซานก็เกิดใหม่เช่นกันเป็นเรื่องปกติที่จะมีพลังเช่นนี้ในวัยนี้ แต่ความแข็งแกร่งของสาวน้อยคนนี้ค่อนข้างผิดปกติ เฝ้าดูเสี่ยวหอวู่ใช้ทักษะอันอ่อนนุ่มของเธอเพื่อให้ถังซานพ่ายแพ้โมไปแอบพึมพำในใจของเขาหัวใจ เฮ้ช่างน่าสลดใจจริงใจจริงเป็นเรื่องดีที่ฉันไม่ได้ขึ้นไป เมื่อเห็นถังซานถูกเตะจนล้มลงกับพื้นโมไบรู้สึกขอบคุณเล็กน้อยในใจ คุณชนะและคุณจะได้เป็นหัวหน้าห้องที่7ของเรานับจากนี้ สวัสดีครับหัวหน้าเมื่อเห็นชัยชนะของเสี่ยวหอวู่หวังเซิงก็ก้าวไปข้างหน้าเพื่อแสดงมารยาท สวัสดีครับหัวหน้านักเรียนชายอีก6คนในหอพักเดินตามหวังเซิงและโค้งคำนับเสี่ยวหอวู่เพื่อทำความเคารพ เสี่ยวหอวู่ตอบรับอย่างง่ายดายด้วยความภาคภูมิใจบนใบหน้าของเธอ เจ้านายจิตวิญญาณการต่อสู้ของคุณคืออะไรคุณแข็งแกร่งมาก หวังเซิงอดไม่ได้ที่จะถามกระต่ายวูวุนของฉันเป็นกระต่ายน้อยที่น่ารัก เสี่ยวหอวู่ยิ้มชี้ไปที่หูกระต่ายที่ประดับอยู่บนหัวของเธอแล้วพูดด้วยรอยยิ้ม ถังซานจิตวิญญาณการต่อสู้ของคุณคืออะไรเสี่ยวหอวู่สงสัยอย่างชัดเจนเกี่ยวกับถังซานจากนั้นจึงถามถังซาน ตอนนี้ฉันดูเหมือนว่าวิญญาณของฉันจะถูกควบคุมโดยคุณ จิตวิญญาณของฉันคือหญ้าสีน้ำเงินซึ่งเป็นอาหารของกระต่าย ถังซานกล่าว Blue Silver Grass จิตวิญญาณการต่อสู้ Blue Silver Grass นั้นทรงพลังมากหรือไม่ถังซานพลังวิญญาณของคุณเท่าไหร่ เมื่อได้ยินถังซานกล่าวถึง Martial Spirit ของเขาแวงเฉิงที่อยู่ข้างๆเขาก็ร้องอุทานออกมาและอดไม่ได้ที่จะมองไปที่เขาถังซานถาม ถ้าเขาไม่ได้เห็นพลังของถังซานในตอนนี้เขาก็ไม่ได้ที่จะพูดว่าหลานหญิงเฉาเป็นวิญญาณที่สูญเปล่า ฉันเต็มไปด้วยพลังวิญญาณแต่กำเนิดถังซานกล่าว หลังจากนั้นถังซานมองไปที่โมไบอีกครั้งและแนะนำทุกคนมันก็เหมือนกันสำหรับโมไบจิตวิญญาณการต่อสู้ของเขายังเป็นหญ้าสีน้ำเงินเงินและเขาก็เต็มไปด้วยพลังวิญญาณโดยกำเนิด บทที่8ถูกบังคับให้อยู่อย่างสันโดษอะไรนะ โดยกำเนิดเต็มไปด้วยพลังวิญญาณไม่แปลกใจเลยที่คุณแข็งแกร่งขนาดนี้ หลังจากได้ยินคำพูดของถังซานหวังเซิงและคนอื่นๆก็ตกใจ โม่ไปจริงหรือวิญญาณการต่อสู้ของท่านก็เป็นหญ้าสีเงินสีน้ำเงินเช่นกันเต็มไปด้วยพลังวิญญาณโดยกำเนิดด้วย ในที่สุดหวังเซิงก็มองไปที่โม่ไปด้วยความไม่เชื่อ เป็นเรื่องแปลกมากที่มีลูกศิษย์ของหญ้าเงินสีน้ำเงิน WU หนึ่งคนแต่ยังมีอีกสองคน คุณเป็นพี่น้องกันสองคนเหรอหวังเซิงอดไม่ได้ที่จะมองไปที่ถังซานแล้วก็มองไปที่หมอไป ถังซานดูธรรมดากว่าโมไบดูดีกว่าแต่ก็ไม่ดีกว่ามากนัก ปัญหาคือพวกเขาดูไม่เหมือนกันนอกจากหวังเซิงและคนอื่นๆแล้วเสี่ยวหอวู่ยังมองไปที่ถังซานอย่างอยากรู้อยากเห็นจากนั้นมองไปที่โมไป แต่ก่อนที่โมไบและถังซานจะปฏิเสธเซี่ยว WU ก็เป็นผู้นำในการโจมตีโมไบ คุณเกิดมาพร้อมกับพลังวิญญาณดังนั้นทำไมคุณไม่สู้กับฉันล่ะคุณดูถูกฉันในฐานะหัวหน้าบ้านหรือเปล่า เสี่ยวหอวู่จ้องมองที่โมไปด้วยความโกรธด้วยดวงตากลมโตและถาม ไม่ฉันแค่ไม่คิดว่าคุณมีพลังเท่าคุณดังนั้นฉันจึงไม่เปรียบเทียบเลย โมไบจะพูดอะไรได้อีกเขาทำได้เพียงส่ายหัว ฉันไม่เชื่อ หวือเสี่ยวหอวู่พึมพำอย่างโกรธจัดจากนั้นเตะโมไปโดยตรงโจมตีและตรวจสอบโดยตรง บูมเมื่อเผชิญกับการลอบโจมตีของเสี่ยวหอวู่โมไปเกือบจะยื่นมือออกไปเพื่อป้องกันการโจมตีของเสี่ยวหอวู่ โอเคมันเป็นเรื่องโกหกดูที่เท้าของคุณสิ เมื่อเห็นว่าโมไปปิดกั้นการลอบโจมตีของเธอเสี่ยวหอวู่ก็ยิ่งโกรธมากขึ้นกระโดดขึ้นและโจมตีโมไปอีกครั้ง อัญญประกาศคู่จุดจุดอัญญประกาศคู่โมไปพูดไม่ออกและรีบร้อนเล็กน้อยแต่เนื่องจากมันถูกเปิดโปงแล้วโมไปไม่ได้ซ่อนและยื่นมือออกไปเพื่อสกัดกั้นการโจมตีของเสี่ยวหอวู่ทีละคน ปังปังปังโมไปไม่ได้แข็งแกร่งกว่าถังซานมากนักเขาแค่ป้องกันการโจมตีของเสี่ยวหอวู่ ดูทักษะอ่อนของฉันสิอย่างไรก็ตามหลังจากที่เห็นว่าเธอไม่ได้เอาชนะโมไปมาเป็นเวลานานเสี่ยวหอวู่ก็กังวลอย่างเห็นได้ชัดและแสดงทักษะอ่อนของเธอโดยตรงและต่อสู้อย่างใกล้ชิดกับโมไป บูมอย่างไรก็ตามในท้ายที่สุดโมไปมองเห็นโอกาสและขัดจังหวะการใช้คอมโบของเสี่ยวหอวู่ด้วยทักษะที่นุ่มนวลโดยตรงผลักเสี่ยวหอวู่ถอยหลัง แม้ว่า soft skill ของเสี่ยวหอวู่จะทรงพลังแต่ก็ค่อนข้างอันตรายเช่นกันเมื่อเผชิญหน้ากับผู้ที่ไม่เคยเห็น soft skill มาก่อนเธอจะไม่ทันตั้งตัว นี่คือวิธีที่ถังซานแพ้เสี่ยวหอวู่แต่โมไบนั้นต่างออกไปในชีวิตที่แล้วโมไบพบกับกระบวนท่ามากมายที่คล้ายกับทักษะอันนุ่มนวลของเซี่ยว WU ดังนั้นเขาจึงรู้วิธีจัดการกับท่าเหล่านี้ โอเคน่าทึ่งมากโมไบแข็งแกร่งกว่าเซี่ยว WU จริงๆ ใช่เขาเป็นคนที่เกิดมาพร้อมกับพลังวิญญาณที่เต็มเปี่ยม อัญญประกาศคู่จุดจุดอัญญประกาศคู่เมื่อเห็นทักษะอันนุ่มนวลของเซี่ยว WU แตกสลายและหวังเซิงและคนอื่นๆร้องอุทานอีกครั้ง มาอีกแล้วเสี่ยวหอวู่ไม่มีความสุขอย่างเห็นได้ชัดเมื่อได้ยินสิ่งที่พวกเขาพูดและกระตือรือร้นมากขึ้นและรีบไปหาโมไปอีกครั้ง สิ่งที่เธอใช้คือทักษะนุ่มนวลที่เธอภาคภูมิใจเสี่ยวหอวู่รีบเธอกำลังจะแพ้ ถังซานเฝ้าดูและหลังจากตระหนักถึงสถานะของเสี่ยวหอวู่เขาก็แอบส่ายหัว ในเวลาเดียวกันถังซานก็มองโม่ไปด้วยความประหลาดใจเขาไม่คาดคิดว่าโม่ไปจะมีจิตวิญญาณการต่อสู้แบบเดียวกับเขาและมีพลังวิญญาณโดยกำเนิดเหมือนกันทักษะของเขายังดีอีกด้วย อย่างไรก็ตามเขาไม่คิดว่าเขาได้กว่าโม่ไปแม้ว่าเขาจะแพ้ให้กับเสี่ยวหอวู่ในตอนนี้แต่เขารู้ว่าเป็นเพราะเขาไม่เข้าใจทักษะที่นุ่มนวลของเสี่ยวหอวู่ดังนั้นเขาจึงพ่ายแพ้โดยไม่ทันตั้งตัว ถ้าเขาได้รับโอกาสอีกครั้งเขาอาจจะไม่พ่ายแพ้ให้กับเสี่ยวหอวู่อีก บูมแน่นอนเสี่ยวหอวู่ที่พุ่งไปข้างหน้าอีกครั้งก็ถูกโมไปผลักอีกครั้งอย่างรวดเร็วพึ่งกิจแก่คุณ คุณชนะแล้วฉันจะให้ตำแหน่งหัวหน้าของแม้ว่าเธอจะยังไม่แพ้แต่ดูจากฉากแล้วเธอก็พ่ายแพ้เธอยอมรับความพ่ายแพ้เพราะเธอเห็นว่าเธอไม่สามารถเอาชนะโมไบได้ง่ายๆบางทีเธออาจจะทำไม่ได้นี่ จุดจุดอัญญประกาศคู่เจ้านายของเราเปลี่ยนไปอีกแล้วเหรอหวังเซิงรู้สึกอายเล็กน้อยที่เห็นเหตุการณ์เช่นนี้หรือรู้สึกอายแทนถังซานและเสี่ยวหอวู่พวกเขาทั้งหมดถูกเขาพูดว่าต่อจากนี้ไปคุณจะเป็นเจ้านายหอพักของเรา ในที่สุดพวกเขาก็ถูกปล้นภายในเวลาอันสั้นสวัสดีครับเจ้านายอย่างไรก็ตามหวังเซิงรีบก้าวไปข้างหน้าเพื่อแสดงความเคารพต่อโม่ไปและทักทายเจ้านายคนใหม่สวัสดีครับหัวหน้านักเรียนชายอีก6คนพูดเหมือนกันและพวกเจ้ารีบไปทักทายเจ้านายเร็วเข้าหวังเซิงเห็นถังซานและเสี่ยวหอวู่ยืนอยู่ข้างๆและไม่ปฏิบัติตามเขารีบยื่นมือออกและกดศีรษะของถังซานบังคับให้เขาก้มลงไปหาทักทายสำหรับเสี่ยวหอวู่เธอเป็นเด็กผู้หญิงดังนั้นเขาจึงไม่กล้าที่จะทำแบบนั้น ถังซานถูกบังคับให้ก้มหัวเพื่อแสดงความเคารพต่อโม่ไปอย่างไม่เต็มใจ เสี่ยวหอวู่ไม่สนใจสิ่งที่หวังเซิงพูดเลยเธอจึงตะคอกใส่ศีรษะมันยังไม่เพียงพอสำหรับเธอที่จะยอมรับความพ่ายแพ้หรือ ยังอยากให้นางก้มหัวถวายคำนับอีกหรือไม่มีทางตกลงฉันจะเป็นเจ้านายของคุณต่อจากนี้ โมไปไม่ได้สนใจการกระทำของเสี่ยวหอวู่เมื่อเห็นถังซานถูกบังคับให้ก้มลงทำความเคารพเขาโดยไม่เต็มใจเขารู้สึกเปรี้ยวในใจดูเหมือนว่าการที่เจ้านายก็ไม่เลวเช่นกัน เฮ้ดูเหมือนว่าฉันต้องอยู่อย่างสันโดษคุณคือถังซานคนไหน นี่คือผ้านวมที่อาจารย์ขอให้ฉันนำมาให้คุณงานของคุณทั้ง3คนคือการทำงานเรียนในขณะนี้ มีอีกคนหนึ่งมาจากกิจคราวนี้เป็นอาจารย์ที่เข้ามา นอกจากนำผ้าห่มที่อาจารย์มอบให้ถังซานแล้วเขายังบอกงานของนักเรียนประดิษฐ์ให้โมไปฟังด้วย อธิบายสิ่งอื่นๆด้วยเมื่อมองดูผ้าห่มที่ถังซานถืออยู่โมไปไม่ได้บ่นในใจว่าอาจารย์ไม่ให้ชุดเขาเพราะเขาไม่ใช่ศิษย์ของอาจารย์ หัวหน้าฉันจะให้ผ้าห่มของฉันเสี่ยวหอวู่ฉันจะให้ผ้าห่มของฉันแก่คุณ หัวหน้าฉันจะให้ผ้านวมของฉันแก่คุณเจ้านาย เสี่ยวหอวู่ที่ครั้งนี้เมื่อได้เห็นอัฟเตอร์แวงเฉิงแบบนี้และคนอื่นๆมองหน้ากันพวกเขาจึงหยิบผ้าห่มของตัวเองออกมาต้อนรับ พวกเขาสองคนแสดงความสุภาพต่อเสี่ยวหอวู่มากยิ่งขึ้น ฉันไม่อยากได้ของใช้แล้วของคนอื่นฉันจะออกไปซื้อเองทีหลัง โมไปส่ายหน้าปฏิเสธเสี่ยวหอวู่คุณอยากไปด้วยกันไหม หากไม่มีเครื่องนอนเขาก็ทำได้เพียงออกไปซื้อด้วยตัวเองโมไปยังถามเสี่ยวหอวู่เกี่ยวกับเรื่องนี้ แม้ว่าเขาจะไม่รู้เบื้องหลังของเสี่ยวหอวู่ต่อหน้าเขาแต่โมไปรู้สึกว่าเธอไม่ได้รับอนุญาตให้ใช้เตียงร่วมกับถังซานเหมือนในอนิเมะและถังซานก็เอาเปรียบเธอ ถ้าถังซานเป็นเด็กอายุ6 ขวบจริงๆโมไปก็ไม่รังเกียจเขาจะไม่รบกวน แต่ถังซานไม่ใช่ถังซานเป็นเด็กที่มีจิตวิญญาณเป็นผู้ใหญ่อย่างชัดเจน ในกรณีนี้โมไบไม่สามารถนั่งเฉยได้ตกลง เซียวหอวู่มองดูผ้าห่มที่ถังซานถืออยู่เดิมทีเธออยากจะคว้ามันและใช้มันด้วยกันจริงๆแต่หลังจากได้ยินสิ่งที่โมไปพูดเธอก็รู้ว่าเธอสามารถซื้อได้และตกลงอย่างรวดเร็ว บทที่ 9 วิธีฝึกพลังวิญญาณเสี่ยวหอวู่คุณมาจากหมู่บ้านไหน หมู่บ้านนี้ขอฉันคิดดูก่อนอย่างไรก็ตามมันคือหมู่บ้านผ่านหอลองอ เสี่ยวหอวู่และใครเป็นผู้เรียนรู้ทักษะด้านอารมณ์ของคุณจากอัญประกาศคู่ ฉันเรียนรู้มาจากครอบครัวของฉันแต่พ่อแม่ของฉันจากไปแล้ว อัญประกาศคู่จุดจุดอัญประกาศคู่ระหว่างทางไปซื้อผ้านวมกับเสี่ยวหอวู่โมไปพยายามทำความรู้จักกับเสี่ยวหอวู่ผู้ลึกลับคนนี้ ผลลัพธ์คือข้อความที่สามารถแจกจ่ายได้และในไม่ช้าโมไปก็ค้นพบว่าเด็กหญิงตัวเล็กๆคนนี้ไม่ได้ไร้เดียงสาอย่างที่เธอแสดงเมื่อโมไปถามเธอเธอจะแสร้งทำเป็นไร้เดียงสาและอยากรู้อยากเห็นและถามเกี่ยวกับสถานการณ์ของโมไปโดยตรง คุณเป็นพี่น้องกับถังซานคนนั้นหรือเปล่าจิตวิญญาณการต่อสู้ของคุณเหมือนกันและพวกเขาทั้งหมดเกิดมาพร้อมกับพลังวิญญาณที่เต็มเปี่ยม สุดท้ายเสี่ยวหอวู่ยังถามเกี่ยวกับความสัมพันธ์ระหว่างโมไปและถังซาน วังเซิงเคยถามในหอพักมาก่อนแต่ตอนนั้นเธอโกรธและตอนนี้เมื่อคิดถึงเรื่องนี้เธอถามโมไปอย่างอยากรู้อยากเห็น ไม่ฉันไม่มีความสัมพันธ์ทางสายเลือดกับเขาและเราไม่ได้มาจากหมู่บ้านเดียวกัน เมื่อได้ยินคำพูดของเสี่ยวหอวู่โมไปก็ปฏิเสธทันที โอ้แล้วคุณรู้ไหมว่าเขามาจากไหนเสี่ยวหอวู่พยักหน้าเมื่อได้ยินสิ่งนี้จากนั้นจึงถามโมไปต่อไป ไม่โมไปหยุดมองไปที่เสี่ยวหอวู่และพูดโดยไม่พูดอะไรทำไมคุณถึงสนใจเด็กคนนั้นมากคุณตกหลุมรักเขาทันทีที่เราพบกัน โมไปรู้ว่าเสี่ยวหอวู่อาจจะเป็นนางเอกในดูลูโอและทังซานฮุยเป็นคู่แต่พวกเขาเพิ่งพบกันและพวกเขาก็ตกหลุมรักกัน ทังซานนั้นมีความประทับใจที่ดีต่อเสี่ยวหอวู่เห็นได้ชัดว่าเขาตกตะลึงเมื่อเห็นเสี่ยวหอวู่มาก่อน แต่สำหรับเซี่ยว WU ถึงทังซานเดิมทีโมไบคิดว่าเขาจะไม่เร็วขนาดนั้นแต่ในที่สุดเซี่ยว WU ก็ถามคำถามของทังซานกับเขาตำแหน่งหัวหน้าของกิจเฮาต้องเป็นเซี่ยววูของฉันในที่สุดเซี่ยว WU ดูเบื่อหน่ายและไม่มีความสุขทันทีเมื่อเธอได้ยินคำพูดของโมไบแล้วพูดอย่างรุนแรงเป็นเพียงว่าแม้ว่าโมไบจะฝึกฝน Frightening Feather จูในตอนนี้ก็จะไม่มีผลใดๆเนื่องจากถึงจุดคอขวดแล้วจึงไม่สามารถทะลุผ่านชั้นแรกได้ ไม่ฉันจะโกรธถ้าคุณเอาแต่พูดเรื่องไร้สาระ เสี่ยวหอวู่กระโดดขึ้นเมื่อได้ยินสิ่งนี้จ้องไปที่โมไป เมื่อมีความขัดแย้งเธอโจมตีโมไบด้วยขาที่เล็กแต่แหลมคมของเธอ แล้วทำไมคุณเอาแต่ถามถึงเขาโมไปยักไหล่นั่นเป็นเพราะฉันคิดว่ามีบางอย่างแปลกๆเกี่ยวกับเขาอย่างไรก็ตามฉันไม่รู้จะพูดอะไรมันแปลก เสี่ยวหอวู่กลอกตาและอธิบายอันที่จริงเดิมทีเธอต้องการจะบอกว่าเธอรู้สึกว่าถังซานนั้นมีออร่าที่ทำให้เธอรู้สึกใจดีแต่คิดว่าการพูดแบบนี้จะทำให้โมไปเข้าใจผิดมากขึ้นเธอจึงเปลี่ยนคำพูด แปลกอาจเป็นเพราะนิสัยใจคอวิญญาณของผู้ใหญ่ค่อนข้างแตกต่างจากร่างของเด็ก ฉันก็เหมือนกันแล้วฉันละคิดว่าฉันแปลกไหม โมไปรีบถามเขาไม่ต้องการเปิดเผยเรื่องการเกิดใหม่ เขาพยายามเต็มที่แล้วที่จะแสร้งเป็นเด็กถ้ายังมีปัญหาอยู่เขาควรระวังให้มากกว่านี้ วิธีที่ปลอดภัยที่สุดคือหลีกเลี่ยงการสัมผัสกับผู้อื่น ในอีกไม่กี่ปีข้างหน้าการแก่ตัวและเป็นผู้ใหญ่มากขึ้นจะไม่มีปัญหา คุณเหรือไม่เสี่ยวหอวู่มองไปที่โมไปและคิดว่าโมไปกำลังถามถึงความสนิทสนมแบบนั้นและส่ายหัวทันที เมื่อได้ยินเช่นนั้นโมไปก็ถอนหายใจด้วยความโล่งอกทันทีแล้วตำหนิเสี่ยวหอวู่ทำไมคุณถึงไม่ใช่ของคุณในอนาคตคุณจะเป็นเหมือนคนอื่นและถูกเรียกว่าเจ้านาย นี่สอดคล้องกับเขาในขั้นตอนนี้ไม่ฉันจะท้าทายคุณอีกครั้งในอีกไม่กี่วันนี้แล้วรับตำแหน่งหัวหน้าบ้านคืนมา แค่คุณงั้นเหรอฉันจะรอโมไปทำหน้ามุ้ยเรื่องรอฉันด้วย เมื่อเห็นท่าทางดูถูกเหยียดหยามของโมไปเสี่ยวหอวู่ก็โกรธ หลังจากนั้นไม่กี่วันหลังจากที่หญิงชราปลุกแหวนดวงวิญญาณดวงแรกของเธอมาดูกันว่าคุณหญิงยโสแค่ไหน ระหว่างทางเซี่ยว WU ไม่สนใจโมไบเพราะความโกรธของเธอ โมไปไม่ได้สนใจเรื่องนี้เช่นกัน อย่างไรก็ตามเขาไม่มีความคิดใดๆเกี่ยวกับสาวน้อยคนนี้ แม้ว่าฉันจะรู้ว่าเธออาจจะเป็นนางเอกของดูลูโอแต่ตามกิจวัตรปกติเซี่ยว WU คนนี้จะสวยมากในอนาคต แต่ไม่ว่าอย่างไรก็ตามปัจจุบันเสี่ยวหอวูยังเป็นเด็กหญิงตัวเล็กๆและโมไปยังมาไม่ถึงและมีความคิดเกี่ยวกับเด็กหญิงอายุ6 ขวบ หลังจากซื้อเครื่องนอนแล้วทั้งสองก็กลับไป ผ้าห่มผืนหนึ่งเกือบจะใช้เงินเพียงเล็กน้อยที่โมไบเหลืออยู่ โชคดีที่ไม่จำเป็นต้องใช้เงินที่โรงเรียน ไม่อย่างนั้นชีวิตจะลำบากจริงๆ จุดๆๆคุณเป็นนักเรียนที่เพิ่งเข้าโรงเรียนทุกคน ชั้นเรียนแรกวันนี้ฉันจะสอนการฝึกฝนพลังวิญญาณให้คุณ นี่คือพื้นฐานขององค์การฝึกฝนปรมาจารย์จิตวิญญาณ ปรับปรุงพลังวิญญาณของคุณทันทีที่เป็นไปได้ วันต่อมาชั้นเรียนอันดับหนึ่งในชั้นเรียนอาจารย์ได้สอนวิธีบ่มเพาะพลังวิญญาณ มันเป็นวิธีการบ่มเพาะพลังวิญญาณที่ปรมาจารย์วิญญาณทุกคนในทวีปนี้จะต้องเชี่ยวชาญ ด้วยหัวใจที่อยากรู้อยากเห็นโมไปได้ฝึกฝนตามอาจารย์ในห้องเรียน ในท้ายที่สุดโมไปค้นพบว่าวิธีการบ่มเพาะพลังวิญญาณที่ครูประจำชั้นสอนนั้นมีประสิทธิภาพน้อยกว่าศิลปะขนนกที่น่าตกใจของเขามาก ดังนั้นหลังจากพยายาม2-3 ครั้งโมไปก็ยอมแพ้ โมไบผู้ที่เคยดูอนิเมะตอนก่อนๆรู้ว่านี่เป็นเพราะโลกแตกต่างและกฎก็แตกต่างกัน เฉพาะเมื่อเขาดูดซับแหวนวิญญาณดวงแรกหลังจากผ่านจากนักรบวิญญาณไปสู่ผู้ควบคุมวิญญาณสามารถทำลายห่วงชั้นแรกของ Frightening Feather Article ได้หรือไม่ เป็นเพียงว่าโมไบไม่ต้องการทำตัวสบายๆเกี่ยวกับการดูดซับแหวนวิญญาณ โมไบรู้สึกว่าจำเป็นต้องเรียนรู้เพิ่มเติมเกี่ยวกับจิตวิญญาณการต่อสู้และแหวนวิญญาณก่อนที่จะดูดซับแหวนวิญญาณดวงแรกของเขา นอกจากความรู้ที่อาจารย์สอนในห้องเรียนแล้วโมไปยังพบว่ามีห้องสมุดในวิทยาลัยนอตติ้งและนักเรียนสามารถยืมหนังสือในห้องสมุดได้ สิ่งเดียวที่ทำให้โมไบผิดหวังคือโมไบยังไม่ได้เรียนรู้ตัวละครของโลกนี้ โมไบนี้ไม่มีทางเลือกอื่นนอกจากรอให้ครูโรงเรียนสอนเขา ทุกคนได้เรียนรู้วิธีการฝึกฝนพลังวิญญาณในตอนเช้าและในตอนบ่ายฉันจะสอนบทเรียนทางวัฒนธรรมให้คุณ มันจะเป็นเช่นนี้ทุกวันตั้งแต่นี้ไปฝึกฝนพลังวิญญาณในตอนเช้าและเรียนบทเรียนทางวัฒนธรรมในช่วงบ่าย มาเรียนอักษรจีนกันเถอะในช่วงบ่ายครูของโรงเรียนเริ่มสอนบทเรียนเกี่ยวกับวัฒนธรรม หวดหวดหวดแล้วฉันก็เห็นครูเขียนคำศัพท์บนกระดานดำ นี่คืออักขระสำหรับม้าอาจารย์ของคุณมาคือนามสกุลของฉันทุกคนมาเรียนรู้อักขระตัวแรกจากอักขระสำหรับม้ากันหลังจากเรียนรู้อักขระนี้แล้วครูจะสอนพื้นฐานให้คุณทีละน้อย เถอะมันเป็นตัวอักษรจีนดั้งเดิมจริงๆแต่โม่ไปไม่สนใจว่านายหมาจะแปลกหรือไม่แต่จ้องไปที่คำว่าม้าบนกระดานดำด้วยดวงตาที่เบิกกว้างเซอร์ไพรส์ไม่คาดฝัน บทที่10ความรู้เกี่ยวกับการเล่นชู้เพื่ออะไรโมไปไม่คาดคิดว่าการออกเสียงของภาษาในโลกนี้จะแตกต่างกันแต่ตัวอักษรเหมือนกัน มันเหมือนกับว่าภาษาจีนกลางและภาษาจีนกวางตุ้งมีการออกเสียงที่แตกต่างกันแต่พวกเขาก็สามารถอ่านข้อความในภาษาของตนได้เช่นกัน มันค่อนข้างอึดอัดแต่ไม่ว่าจะเป็นหรือมีม้าเพียงตัวเดียวที่คล้ายกันโมไบจะไม่แน่ใจจนกว่าอาจารย์หมาจะสอนตัวละครเพิ่มเติม ไม่กี่วันต่อมาในที่สุดโมไปก็ยืนยันว่าตัวละครในโลกนี้เหมือนกับตัวละครดั้งเดิมในชีวิตที่แล้วของเขาจริงๆหลังจากยืนยันโมไบแทบรอไม่ไหวที่จะมาที่ห้องสมุดของนอตติ้งคอลเลจ เด็กน้อยทำไมเจ้าไม่เข้าห้องเรียนและมาที่นี่อาจารย์ในห้องสมุดหยุดโมไปทันทีที่เห็นโมไป อาจารย์ผมเป็นนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่1ตอนนี้ครูสอนให้เราจำตัวอักษรในชั้นเรียนแต่ฉันเคยเรียนตัวอักษรมาก่อนดังนั้นฉันอยากจะหาหนังสือสำหรับตัวเองก่อน โมไบกล่าวเมื่อฉันมีเรียนรู้ที่จะอ่านฉันยังคงมีสีหน้าไม่พอใจแสดงความแข็งแกร่งของฉัน เด็กถ้าอย่างนั้นคุณมาอ่านคำศัพท์ในหนังสือเล่มนี้ถ้าคุณจำได้ฉันจะอนุญาตให้คุณเข้าไปอ่านหนังสือ ครูห้องสมุดรู้สึกประหลาดใจเล็กน้อยเมื่อได้ยินคำพูดของโมไบเพราะเห็นเครื่องแต่งกายของโมไบไม่เหมือนเด็กจากครอบครัวที่มีวัฒนธรรมที่สามารถรู้หนังสือได้เร็วขนาดนี้ แต่ก็ไม่แน่เสมอไปพ่อแม่ที่รู้หนังสืออาจสอนลูกก่อน สถานการณ์แบบนี้เกิดขึ้นเป็นครั้งคราวดังนั้นครูห้องสมุดจึงไม่ถามรายละเอียดตราบใดที่โมไบสามารถพิสูจน์ได้ว่าเขารู้หนังสือจริงๆ เด็กที่รู้จักรีบเรียนมักจะน่ารักความสามารถในการแข่งขันหลัก10ประการของหอวู่ฮั่น เมื่อโมไปเห็นหนังสือที่ครูห้องสมุดหยิบออกมาดวงตาของเขาก็สว่างขึ้นและเขาก็อ่านชื่อหนังสือ เขาไม่ได้คาดหวังว่าสิ่งแรกที่เขาเห็นคือ Ten Core Competitiveness of W Hun ของปรมาจารย์ และเห็นได้ชัดว่าครูห้องสมุดชอบหนังสือเล่มนี้มากไม่ต่างจากครูคนอื่นๆอาจารย์คนอื่นๆส่วนใหญ่ต่างก็เยาะเย้ยอาจารย์เพียงเพราะอาจารย์เป็นเพื่อนกับคณบดีเขาจึงไม่กล้าพูดต่อหน้า อย่างไรก็ตามเป็นเรื่องปกติที่ปรมาจารย์จะกลายเป็นปรมาจารย์ที่ได้รับการยอมรับบางคนจะเยาะเย้ยเขาและบางคนจะชอบและชื่นชมเขา โอ้คุณจำได้จริงๆไม่เลวเลยเมื่อเห็นว่าโมไบอ่านชื่อหนังสือจริงๆในอึดเดียวครูห้องสมุดก็หัวเราะอย่างมีความสุขเอาละเข้าไปอ่านหนังสือได้แต่หนังสืออ่านได้เฉพาะที่นี่เอาไปไม่ได้เข้าใจไหม อาจารย์ขอดูหนังสือเล่มนี้หน่อยได้ไหม ชื่อหนังสือน่าสนใจจัง ดูเหมือนว่าจะทรงพลังมาก โมไบไม่ได้จากไปแต่มองอย่างอยากรู้อยากเห็นที่ Ten Core Competitiveness of W Hun ในมือของอาจารย์ห้องสมุด โอ้ คุณอยากอ่านหนังสือเล่มนี้ไหม ครูห้องสมุดรู้สึกประหลาดใจเมื่อได้ยินคำพูดของโมไบแต่ทันใดนั้นก็ตระหนักว่าโมไบไม่รู้แหล่งที่มาของหนังสือเล่มนี้ ตกลงนี่ไงเจ้าหนูน้อย ความรู้ในหนังสือเล่มนี้มีประโยชน์มาก ฉันหวังว่าคุณจะจำมันไว้ ครูห้องสมุดพยักหน้าด้วยรอยยิ้มและส่งหนังสือในมือให้โมไป หลังจากคิดเรื่องนี้แล้วครูในห้องสมุดก็พูดขึ้นมาอีกประโยคหนึ่งว่าไม่ว่าคนอื่นจะคิดอย่างไรสิ่งที่ครูสามารถบอกคุณได้ก็คือหนังสือเล่มนี้มีพลังมาก ถ้าคุณจำไว้มันจะมีประโยชน์มากสำหรับคุณการบ่มเพาะในอนาคต เข้าใจแล้วฉันจำได้ขอบคุณอาจารย์ โมไปรับหนังสือและแทบรอไม่ไหวที่จะวิ่งเข้าไปในห้องสมุดเพื่อหาสถานที่เพื่อตรวจสอบ อัญประกาศคู่จุดจุดอัญประกาศคู่ เมื่อเห็นรูปลักษณ์ที่ใจร้อนและตั้งใจเรียนของโมไปครูประจำห้องสมุดก็ส่ายหัวและยิ้มอย่างเงียบๆ เดิมทีเขามีเรื่องอื่นจะพูดแต่เมื่อโมไปเข้าไปเขาก็หยุดพูด เพียงแค่รอให้โมไบออกไปและพูดคุยกับเขาอีกครั้ง สิ่งที่เขาต้องการเตือนโมไบคือเนื้อหาส่วนใหญ่ข้างต้นสามารถเก็บไว้ในใจได้และส่วนเล็กๆที่ไม่จำเป็น ความสามารถหลัก10ประการของปรมาจารย์หอวูหยุนคือบทสรุปของความรู้ที่เกี่ยวข้องกับหอวูหยุนในทวีปต้าหลัวทั้งหมด เฮ้ อาจารย์ก็เช่นกันถ้าเขาไม่ใส่ทฤษฎีของตัวเองเข้าไปใน10แกนหลักเขาจะไม่โดนเยาะเย้ย ครูห้องสมุดนึกถึงอาจารย์ในโรงเรียนแล้วถอนหายใจเล็กน้อย จุดๆในขณะนี้ในป่าแห่งสัตว์วิญญาณที่วังหอวูหยุนเลี้ยงไว้นอกเมืองนอตติ้งอาจารย์นำถังซานไปตามหาสัตว์วิญญาณ ซานน้อยขีดจำกัดที่แหวนวิญญาณดวงแรกของปรมาจารย์วิญญาณสามารถรับได้คือแหวนวิญญาณ423 ปี แทบจะเป็นไปไม่ได้เลยที่จะหาแหวนที่แม่นยำเช่นนี้แต่อาจารย์จะพยายามช่วยคุณล่าสัตว์วิญญาณที่เป็นอายุประมาณ400 ปี การเข้าใกล้ขีดจำกัดให้มากที่สุดเท่านั้นที่จะทำให้เราไปไกลกว่านี้ได้ในอนาคต อัญประกาศคู่จุดๆอัญประกาศคู่อาจารย์นำถังซานไปหาวิญญาณอสูรที่เขาต้องการและในขณะเดียวกันเวลาได้สอนถังซานถึงความรู้ที่เกี่ยวข้องกับวิญญาณอสูร ถังซานอยู่ข้างๆตั้งใจฟังถ้าถังซานคิดว่าก่อนหน้านี้เขาค่อนข้างเร่งรีบในการฝึกงานตอนนี้ถังซานรู้สึกว่าเขาทำเงินได้มากมายแน่นอน ถึงอาจารย์จะไม่แกร่งแต่ความรู้ที่แตกฉานผมเชื่อว่ามีคนไม่น้อยที่เก่งกว่าอาจารย์ หลังจากซึมซับคำสอนของปรมาจารย์เขาก็ตระหนักว่าเขายังต้องเรียนรู้อีกมากเพื่อที่จะเป็นปรมาจารย์วิญญาณที่ยอดเยี่ยม ไม่ดีนี่คืองูแมนดาลาที่มีอายุเกือบ400 ปีหนีไปซะซานน้อย ในไม่ช้าอาจารย์ก็พาถังซานไปพบกับงูมันดาลาอายุ400 ปีที่ปรากฏในหนังสือต้นฉบับ หลังจากการต่อสู้ที่อันตรายงูแมนดาลาก็ถูกถังซานฆ่าได้สำเร็จ เร็วเข้าดูดซับแหวนวิญญาณนี้แหวนวิญญาณนี้เหมาะกับย่าเงินสีน้ำเงินของคุณ นายท่านที่ยังคงหวาดกลัวแอบดีใจที่ทั้งสองคนไม่ตายด้วยน้ำมือของอสูรวิญญาณและมองไปที่ศพของงูมันดาลาด้วยตาทันทีที่แสงส่องขึ้นเขารีบขอให้ถังซานดูดซับแหวนวิญญาณ ในตอนแรกมันค่อนข้างน่าอายที่ต้องการความช่วยเหลือจากศิษย์แต่ตอนนี้ฉันไม่สนใจเรื่องความอับอายแล้วการดูดซับแหวนวิญญาณเป็นสิ่งสำคัญ ครับอาจารย์ถังซานไม่ตำหนิอาจารย์เพราะกำลังของอาจารย์อ่อนแอเกินไปทำให้ทั้งสองคนเกือบตายจากปากของสัตว์ร้ายและทำตามที่เขาพูดทันที เพียงเพราะเจ้านายบอกให้เขาหนีไปหลังจากที่เขาตกอยู่ในอันตรายตอนนี้เขาได้รับการอนุมัติแล้ว เดี๋ยวก่อนแต่เมื่อเห็นถังซานกำลังจะซึมอาจารย์ก็หยุดถังซานอีกครั้ง ซานน้อยความเป็นไปได้ที่วิญญาณการต่อสู้ประเภทพืชสามารถดูดซับแหวนวิญญาณสัตว์วิญญาณประเภทสัตว์นั้นมีอยู่ในทฤษฎีของอาจารย์จนถึงตอนนี้เท่านั้นฉันไม่รู้ว่ามันเป็นไปได้จริงๆไหม หรือมาเปลี่ยนกันเถอะหาแหวนวิญญาณใหม่อีกครั้งอาจารย์พูดกับถังซานอย่างจริงจังไม่จำเป็นฉันเชื่ออาจารย์ในเมื่อไม่มีใครทำมาก่อนให้ฉันทำคนแรกถังซานรู้สึกสะเทือนใจหลังจากได้ยินคำพูดของอาจารย์จากนั้นก็ส่ายหัวและปฏิเสธข้อเสนอของอาจารย์เสนอตัดสินใจเพื่อดูดซับแหวนวิญญาณของมูดาตูราเพื่อตรวจสอบการเดาทางทฤษฎีของอาจารย์